สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี สำหรับอีเวนต์นี้คือต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำนะทุกคนเนื่องจากว่าผมไม่มี คือไม่มีเพชรเหลือแล้วจริงๆก็เลยแบบไม่ทำนะ กล่องท้าทายอย่าหาทำทุกคน เป็นไปไม่ได้มันจะได้ อ๋อมันจะได้ จริงๆเหรอ สองพันเหรอ อืมถ้าเกิดว่าได้ สองพัน ถามว่าคุ้มไหมผมก็ว่าไม่คุ้มนะเพราะว่า สามสิบห้า บาทปกติสามสิบห้าบาทมันจะได้ หนึ่งพัน ใช่ไหม ก็ อันนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเลยนะได้แค่ สองพัน เอ้าไม่คุ้มนะทุกคน สำหรับผมนะ แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะได้หุ่นด้วยเออเป็นไปไม่ได้แล้วก็มาเปิดแพ็กการ์ดอีโวที่แจกประจำเดือนกุมภานี้นะคืออะไรมาดูกันเลย ตัวโหดไหม กากากทุกคนกากาก ใครได้ตัวนี้ก็คือแบบเออ ไม่ต้องสนใจเราไปลุยลีกกันดีกว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราก็ได้เออเมื่อวานผมตลกมากทุกคนคือผมเล่นจนแบบเผลอหลับไปอ่ะแล้วก็ปล่อยลีกคาไว้แบบนี้เฉยเลยนะไม่รู้ว่าได้เจอกับอะไรนะ ก็คือเผลอหลับไปก่อนนะ วันนี้เราก็เลยจะมาจัดการใหม่ เพราะว่าปกติเลิกสองทุ่มใช่ไหม แล้วก็กลับมาถึงอ่ะประมาณทำธุระอะไรทุกอย่างเสร็จกว่าจะเล่นก็ประมาณสามทุ่ม เล่นปุ๊บแล้วก็มันง่วงอ่ะเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้จริงๆทุกคน แต่นี้เราก็ได้มาเจอกับเดทนะ เป็นเดทใหม่เพทิเดทกับเพทิโคนะใครจะโหดกว่ากันมาดูกันเลย โอ้ ด่านนี้ก็คือเสียเปรียบอย่างหนึ่งคือ เราไม่สามารถสร้างไอ ไม่สามารถสร้างพวกกับดักพวกอะไรไว้บน แลนไอตรง ตรงเกาะได้นะทุกคน ทอยห้าไว้ก่อน แล้วก็ยกนางเลยนะ อย่าให้นางได้ผุดได้เกิด โอ้โหมาด้านหลังอีกร้อยหลัง แล้วเดทอ่ะมันได้เปรียบไอ้มันข้อดีของเดทก็คือ มันสามารถที่จะอันนี้ได้ทุกคนเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้หุ้งสมน้ำหน้า มันสามารถที่จะ จะโดนไหม เฮ้ยผมลืมไปแล้วนะเมื่อกี้จะพูดอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งทุกคน อ่า เราดูนะทีนี้ โอ้แพง ไปอีกเหรอ อย่านะ ลงคุกนะ ไปไหม เออ ถอยหลังหน่อย ไม่ถอยหลัง ไม่ถอยหลังไม่เป็นไร เรามีโล่อยู่นะ มาตรงนี้เลยทุกคน สลับตำแหน่ง เพราะว่าอีกาไม่ออก ไม่เป็นไร เบิ้ลสองอีกที อย่ากลัวทุกคน อย่ากลัว ตรงนี้อ่ะ ออกไปสวย มันยัง มันยัง เดี๋ยวก่อน หกแบบไม่เบิ้ล โอเค เราสามารถวาร์ปได้อยู่นะ แต่นี้ ทีนี้มันน่าจะ ต้องใช่แล้วไหมตานี้ เอาไปเสวย โอ้ ตุยไปสิ <coughs> ไม่ตัดนางฟ้าอีก เอาอีกรอบนึง อ่า หืม เป็นยังไงล่ะ โอ้โห แต่นี้เจอกับพี่หุ่นนะ ทำไมเราต้องได้เล่นก่อนตลอดเลย ไม่เข้าใจทุกคน ไอตัวนี้ยิ่งแบบ เรียกว่าอะไร มันกันแบบตัวแพ้ทางของครูด้วยนะ เราจะต้องเล่นให้หนักกว่าชาวบ้านชาวช่องก่อน มันมีการวีคไหม ถ้าแบบนั้น เราต้องชิงวิกเลยทุกคน ตามมันมีการวิกหรือเปล่า น่าจะไม่มีนะ โอ้โห ลงตรงนี้เลยทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม โอเค เราจะโดนแล้วทุกคน ไอ้พื้นที่นี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะ ถ้าเกิดมันตกแล้วมันจะเก็บค่าผ่านทาง เนี่ยขนาดแค่ทีเดียวนะเนี่ย โล่หายไปหมดเลย วาร์ปอีกเอา โอเค วาร์ปไปตรงนั้นแหละ เออ หมวกหายเลย ขนาดมันทอยกันตาเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าให้ฉันได้โจมตีนะ <coughs> มันน่าจะกลับเมืองนะทุกคน อย่านะ เออ บนสิบสองให้ได้ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีการวาร์ปไหมนะ แต่กันไว้ก่อน ทีนี้ลองดูสิ เออ มันมีการการดักไม่ใช่การวาร์ป เออ ไม่มีนะ ทีนี้แหละเธอเอ๋ย ออกไปเสวย ตุยไปเสีย ไม่เป็นไรเรายังได้ทอยอีกหนึ่งครั้ง เจ็ด ออกเก้าเลยทีนี้ ไม่เอา ออกไปเสวย ขังอีกรอบไหมลูกเออ โดนนี่มันยกเว้นหรือเปล่า โดนมันนี่กัน ยังไง เบิ้ลสองกลับหลัง อยู่ตรงนี้ทุกคน เอาไปเสวย หายไปซะ หุ่นก็หุ่นเดอเห็นไหมทุกคน อันนี้ตอนนี้คือเซตเดียวกันเป๊ะเลยนะทุกคน เดี๋ยวขอส่องเขาก่อน อ่า เหมือนกันเด๊ะ มีการวิกอยู่ในผีเสื้อ โอ้โห มันหลุดมือไปก่อนนะ เบิ้ลสิบสองไป ออกสิบไม่เป็นไร <coughs> ยกเว้นเถอะ โอเค แล้วมันดีกว่าเราตรงที่ อืม โอ้โห เงินหมดเลยทุกคน เขาดีกว่าตรงที่เขามีอันนี้นะ เขาเป็นคอสตูม ซึ่งเกมมันจะอวยเขามากกว่าเราอยู่แล้วนะ ขัง อืม กูว่าแล้ว ได้ถอยรอบนึงเหรอ ยังไง มา ถ้ามันยกนี่เราตุยเลยนะ มันไม่ยกแล้วมันจะมาโจมตีเราอีกหนึ่งรอบ ขอให้ไม่ขังเถอะ ครั้งนี้ขอไม่ขังนะ โอเค สวย สลับเมืองอีกเหรอ โอ้โห โอเค สวย เลือกพื้นที่ โอเค เออ โดนซะบ้าง เพิ่มสิบสองไปลูก วางตรงนี้นะ แล้วก็อัญเชิญ เออ ตัดนางฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ๋อ ตุยไปเสีย หืม โคก็โครเถอะ แต่อันนี้เจอน้องเมเรียวนะ แต่คืองงตรงที่ว่าทำไมต้องได้เล่นก่อนทุกตาเลยทุกคน ไม่เข้าใจจริงๆ เล่นเมเรียวเนี่ยต้องอยู่ข้างหลังไว้ รุ่นสองสิ โอ้โห ตุยแล้ว เพราะว่ามันทอยไม่เบิ้ล ถ้าโดนขังคือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะทุกคน ตุยเย่อย่างเดียว ขอร้องอย่าขังนะลูก เนี่ยขนาดไม่ขังนะ โดนไปแล้วนอนเนาะ โอเคยังยังยังไม่ออกอยู่นะ มันเป็นดาร์กหรือเปล่า อย่าขังนะลูก โอเคกูจะกู้ ขอเพียงอย่าขังก็พออย่าขัง โอ้โหไอ้โก้มาจิวะดูเป็นชื่อมัน ขออภัยในคำหยาบคายนะทุกคนในเมื่อมันเป็นเกม เราคุยแล้วมันจะได้อรรถรสนะเข้าใจไหม เพื่อนๆเด็กๆก็ห้ามลอกเลียนแบบนะทุกคน มันไม่ดี เออตัวเดิมไหม ขอให้เป็นตัวเดิมเถอะเพียง โอ้ ตัวเดิม have fun มา จะไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเลยตอนนี้ ไม่อยากสวัสดีเขานะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราแบบ ส่งสติกเกอร์อะไรแบบเนี้ย แต่ก็ดีใจที่ได้เจอ ระหว่างแมเรียวกับโครมาดูกัน เกมนี้บอกเลย ใครมีโอกาสได้เล่นก่อนนะตุยเยอะ แล้วสาบสีมันไม่ค่อยออกเลยนะเป็นอะไรไม่รู้ น่าจะออกแล้วแต่นี้ อ่า เอาวาร์ป ถอดต่อไหม เบิ้ลสิบสองไปลูก เมเลี้ยวเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ฉันได้พูดได้เกิดนะ เอาไปเสวย ยังรอดใช่ไหม อีกหนึ่งสเต็ป เอาไปเสวย หายไปซะ เออ โดนอีกหนึ่งสเต็ปเป็นยังไงล่ะ ยอมไหม ถ้าไม่ยอมก็อีกหนึ่งสเต็ปนะ หืม เป็นยังไงล่ะ เมเลี้ยวก็เมเลี้ยวเถอะ แต่นี่เจอเมเลี้ยวเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ตัวเดิมนะ คือประเด็นก็คือเราได้เล่นเป็นคนแรก มา มันมีการวิกแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะเสี่ยงนะตอนนี้ ถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกก็คือเราตุยแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดว่าไม่ออกคือเราชนะ มาดูกันนะ อ่า เก้า ลุ้นอีกานะทีนี้ เออชนะทุกคนเห็นไหม ชีวิตมันต้องเสี่ยงทุกคน อ่า แต่นี่เราเจอกับ อ่า น่าจะเป็นตัวที่ เออ ตัวเมื่อกี้เลยนะ ตัวที่มันแพ้เราเมื่อกี้ทุกคน เราวิกใส่นะ แต่นี้เราจะล้มใส่นางนะ แล้วนางก็โชคร้ายที่นางได้เล่นก่อนทุกคน ปักธงซะด้วย อ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้ โอเค เบิ้ลสิบสองไปลูก โหออกสิบ ขังขังหน่อย อ๋อมันไม่มีทองลืมไป ตัดนางฟ้าเลยลูก มาดูว่ามันจะเสี่ยงไหม มันจะขังเราเหรอ มันจะขังนะทุกคน ขังติดซะด้วย สวยแล้ว สวยแล้วทุกคนตอนนี้ กู้ต้องกู้แล้วตอนนี้ ไม่แน่เลย โหดูมันส่งสติกเกอร์อีกโอ้ ตุยเลยทุกคนแพ้แล้ว ตาที่แปดนะทุกคนไม่อยากจะเริ่มใหม่แล้วเพราะมันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยเผื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆสำหรับครั้งนี้บ๊ายบายไปละ